เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมีรายงานพี่นาเอามาจากอัลจาซีราอิหร่านออกมาขู่ ว่าจะโจมตีฐานทัพและผลประโยชน์ของสหรัฐในตะวันออกกลาง
شاهد 2،
ถ้าเกิด
سامانه پدافندی متحرک مهران و سامانه ارتقا یافته نور دژ
การพูดคุยเรื่อง โครงการนิวเคลียร์ไม่สำเร็จ แล้วถ้าเกิด อิหร่านถูกข่มขู่
و همچنین پهپاد شاهد 147 رونمایی
เกิดอะไรขึ้นในอิหร่านให้จับตาดูให้ดีนะคะ บล็อกเกอร์ทางการทหารรายนี้นะคะโอซินเฟนเดอร์เนี่ยเขาเอาภาพของ Satellite Image หรือว่าภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมาโพสต์เมื่อคืนแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ย ภาพถ่ายดาวเทียมมันสามารถจับความเคลื่อนไหว ของกิจกรรมทางการทหารของสหรัฐ ในฐานทัพที่ดีโกกราเซีย ในมหาสมุทรอินเดียได้นะโดยฐานทัพเดียโกกราเซียเนี่ยเป็นฐานทัพหลักของสหรัฐในตะวันออกกลาง แล้วก็ในช่วงตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐได้มีการขนย้ายเครื่องบิน จำนวนมากไปที่ฐานทัพแห่งนี้นะแล้วก็ ขนมาจากหลายที่บาง facility เนี่ย หรือว่าบาง อย่างนะขนมาจากเกาหลีใต้บางอย่างขนมาจากสหรัฐคือระดมสรรพกำลังทั้งหมดไปไว้ที่ดิโกกราเซีย โดยเฉพาะเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า strategic bombers เนี่ยไปจอดไว้ที่นั่นเยอะมากนะอย่างเช่น เครื่องบิน F-15E แล้วก็มีเครื่องบินเติมน้ำมันแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ทางสหรัฐได้มีการประกาศย้ายบรรดานักการทูตแล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่เป็น non-military คือเจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทางการทหาร ออกจากสถานทูตสหรัฐในกรุงแบกแดด ของอิรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงเอาเจ้าหน้าที่ออกจากสถานกงสุลที่เออร์บิลอยู่ทางเหนือของอิรักนะฮะเป็นเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานซึ่งเป็นจุดที่สหรัฐเนี่ยมีฐานทัพใหญ่มากนะพี่นาเคยไปที่นั่นแล้วก็ ที่สหรัฐมีฐานทัพที่นั่นใหญ่เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย ทาง เคิร์ดหรือว่าเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานซึ่งมีกองทัพของตัวเองที่เรียกเพชเมกาเนี่ย เป็นคนที่ช่วยสหรัฐในการกำจัดซัดดัมฮุสเซนแล้วก็ทำสงครามกับไอซิสในเวลาต่อมานะฮะความขัดแย้งในตะวันออกกลางในรอบนี้ อิหร่านบอกว่า ถ้าจะมาเนี่ยมันจะมาจากการที่ บางชาตินะก็อ้างอิงไปถึงอิสราเอลจะโจมตีผลประโยชน์ของอิหร่านโดยเฉพาะ ในส่วนของผลประโยชน์ทางด้านนิวเคลียร์